จมสามครับผม เรียบร้อย <laughs> โอ้ ทางค่อนข้างหนืดครับผม นี่ขนาดเป็นรถยางเก้ายางพันนะครับ อ่ะสวัสดีครับผม ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ YouTube ช่อง ฟีล์ม แม็คโครซิ่ง อุดรนะครับ อ่ะพระเอกมาแล้วครับผม เจ้าสโลเขียว เอาคันไหนขึ้นก่อน อ่า น่าจะตัวนี้ครับ เอฟ จี แปด เจ สองร้อยสิบสอง อ๋อไหวหรือเปล่า ยืดออกเดินเลยครับ เดินดัน โอ้ อีกคันหนึ่งครับ โอ้ คันนั้นไหวไหม โอ้ ไม่ไหวครับ ไม่ไหว อืม น่าจะเปิดทางขึ้นใหม่ครับ ทางนี้นี่เละหมดแล้วครับผม น่วมบวมไปหมดเลย โน่นครับป๋ามี <laughs> มิดล้อครับผม มิดล้อ โอ้โห นี่ขนาดยางเก้าครับผม น่วมบวมไปหมดแล้วครับ โอ้ ขึ้นได้หรือเปล่า โอ้ พุ่งไปอย่าง เรียบร้อยไหม อืม ไม่หมดครับ ไม่หมด ไปได้ ไปป้า ลองมาบ้าง <laughs> อ่ะวิดีโอชุดนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆครับกับการดันท้ายรถดัมนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นครับผมว่าปามีจะออกได้ไหมนะครับ เอามาป๋ามาโอ้เทอร์โบเปิดเทอร์โบเปิด <laughs> ไปไป ดูว่าแกจะไปไหวไหม หมดไหมหมดไหม อู้ รถแกไปได้ครับผม สุดจัดสุดจัด โอ้ คันอื่นไปไม่ได้ของแกไปได้ครับ อ่ะแมคโครต้อง เปิดทางให้รถดำขึ้นใหม่แล้วนะครับ อ่ะโอเคครับผมส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม แม็คโครซิ่งอุดรด้วยนะครับ แหมแมคโครบอกว่าป๋ามีแรงครับ <laughs> ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวเติมให้หน่อยครับเดี๋ยวคลิปจะสั้น ไปดูแมคโครตัดทางใหม่ ฝั่งไหนเนาะ เนี่ยฝั่งนี้ เปิดขึ้นใหม่แล้วก็ไปขึ้นฝั่งนู้นเลยครับ น่าจะได้ครับน่าจะได้ฝั่งนี้ KOBELCO เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล สี่ Super เอ็กซ์ เอ็ม <laughs> อ๋อโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ ปลายดำซิ่งปลายดำซิ่ง